ขั้นวางแผนการสอนแหละค่ะ ก็คือเราก็จะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะเตรียม คิดมาก่อนว่าก่อนหน้านี้ เด็กเขา มีความรู้อะไรสะสมมาแล้วเราต้องการให้เขาสร้างเอาของเดิมเนี่ยสร้างไปเป็นของใหม่ยังไงก่อนพอได้นี้เสร็จ เราก็จะคิดสถานการณ์ปัญหาโดยใช้ทีม ที่พลีด้วยกันเนี่ยมาช่วยกันคิดสถานการณ์ปัญหาเพื่อให้ตอบสนองกับเป้าหมายอันใหม่ นะคะแล้วก็คิดลำดับขั้นตอนตั้งแต่ขั้นแนะนำ แรงบันดาลใจ นะคะแล้วก็ ขั้นลงมือทำหรือว่าแก้ปัญหาแล้วก็ขั้นนำเสนอ ขั้นสรุปถ้าคำง่ายๆนะคะก็คือทุกอย่างมันจะถูกวางแผนแม้กระทั่งการคาดการคำตอบของเด็กบางทีคิดสถานการณ์อะไรไปเนี่ยต้องคิดด้วยว่าเด็กจะตอบอะไรบ้างแล้วก็คำตอบเนี่ยอันไหนควรมาก่อนมาหลังเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเวลาครูสอนเนี่ยครูก็จะเดินดูว่า ใครตอบอะไรแล้วก็เรียงลำดับไว้ในใจว่า ใครจะต้องขึ้นก่อนใครจะต้องเป็นคนสุดท้ายมาจนถึงขั้น Y ก็คือขั้นลงมือปฏิบัติก็คือนำแผนเนี่ยมาใช้ ก็ดำเนินการตามแผนแต่ว่ากระบวนการนี้ที่สำคัญก็คือขั้นของการ แก้ปัญหานำเสนอแล้วก็สรุปช่วงนี้เป็นช่วงที่ถือว่าเป็นความสำคัญของขั้นนี้มากเพราะว่า ทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ในแต่ละเรื่องจริงๆพอหลังจากสอนเสร็จสรุปเสร็จก็จะมีการโพสต์ก็คือเหมือนการสรุปการสอนว่าวันนี้ เป็นยังไงก็เริ่มจากคุณครูที่สอนก่อนว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกยังไงแล้วก็ฟังเพื่อนๆในทีมที่เขาไป observe ว่าวันนี้มีอะไรบ้างในแต่ละขั้นก็คือ5ขั้นแนะนำแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้นะคะก็คือเพื่อนๆก็จะบอกมาแหละว่าเราเป็นยังไงและจนสุดท้ายก็ พูดถึงสิ่งที่สำเร็จในแต่ละคาบแล้วก็สิ่งที่จะต้องปรับในขั้นต่อไปอันไหนเป็นข้อบกพร่องเราก็คือแก้ไขต่อไปคือความรู้สึกตอนช่วงโพสต์เนี่ยก็เหมือนกับ มันไม่ได้ถูกตำหนิแต่มันเหมือนทุกอย่างเป็นกัลยาณมิตรก็คือทุกคนช่วยกันดูแลห้องเรียนเนี่ยทุกคนเป็นเจ้าของเหมือนกันหมดไม่ใช่ว่าแค่คุณโน้ตคนเดียวอะไร
หัวใจสำคัญ ของการ วางโครงสร้างแผน Broken Approach ก็คือการสร้างสถานการณ์ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ ที่เหมาะสม และมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เราจำเป็นจะต้องรู้ว่า เด็กสะสมอะไรมา แล้วก็สิ่งที่เด็กจะต้องสร้างขึ้นนะครับ และเราต้องหาตัวสะพานที่จะเชื่อม สองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน
เด็กจะไปหยุดอยู่ที่ตรงการแบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันแต่ว่า ส่วนที่มันพลาดไปหลังจากนั้นก็คือเรื่องของการใช้ภาษา ของการแบ่งรูปภาพ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรงนั้นมาเนี่ยก็เลยเอามาขึ้นที่อันใหม่เพราะเราคาดว่าคืออาจจะมีเด็กที่ได้บ้างแล้วแหละแต่ว่าคาดว่าไม่ถึงครึ่งแน่นอน ก็คือเหมือนเชื่อม
อืม
คำว่าแบ่งทีละเท่าๆกัน มาสู่คำว่าการหาร ให้ชัดก่อน แล้วค่อยมาเข้าสู่เรื่องของสัญลักษณ์ คือเรามองว่าถ้าจะเขียนประโยคนั้นได้เนี่ยต้องรู้ว่าตัวตั้งนะมันคืออะไรตัวหารคืออะไรผลลัพธ์มันคืออะไร
อืม
ก็เลยเนี่ยคิดไว้ว่าคือต้องมีประโยคมา3ประโยค แล้วก็เขียนแทนการหารไว้
แล้วก็ถ้าเรามีตัวรูปภาพเสร็จแล้วเราแบ่งนี้ให้เขาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะตอบได้ไหม อาจจะ แต่นึกไม่ออกนะคะแต่ว่าคือนึกถึงว่า อยากตรวจสอบว่าเขาเข้าใจไหม
ครั้งที่แล้วตอนปิดก่อนที่จะเอามาให้เด็กเขียนอธิบายอะค่ะ ครูโน้ตได้โยนประเด็นไปว่าแล้วการแบ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ว่าการหารและการหารเครื่องหมายมันเป็นยังไง แล้วทีนี้ถ้าเราจะเขียน ประโยคการหารเนี่ยเราควรจะเขียนยังไง
ตอนนี้ฝั่งนี้ ให้นักเรียนแบ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ นะคะออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะ แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันจะใช้วิธีอะไรก็ได้ ให้ได้หลายวิธีมากที่สุด นะคะเดี๋ยวถ้าใครจำคำสั่งไม่ได้ครูโน้ตจะเขียนไว้ให้บนกระดาน ตอนนี้แขนออกมาเป็นของ การแบ่งกระดาษให้เป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ขอดูมือคนที่ อยากจะช่วยนำเสนอความรู้ให้เพื่อนๆ พับครึ่งเพื่อนๆดู ของอิงพับครึ่ง พับครึ่งนะคะแล้วไงอีกครับ
แล้วก็พับครึ่งลงไป
พับครึ่งแนวไหน
อืม
แนวนอนพับแบบนี้โอเคเพื่อนๆดูนะของใครเหมือนแบบนี้บ้างดูไว้ดูไว้ ดูไว้ก่อนภาพนี้แล้วไงต่อ
แล้วก็กางออกมาเลย
แล้วกางออกมา เสร็จยังคะ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหม ต้องเท่ากัน4รูปด้วยนะเท่ากัน4รูปเลยนะคะ อ่ะปุยฝ้ายเชิญค่ะยืนขึ้นปุยฝ้ายเสียงดังฟังชัด ปุยฝ้ายแบ่งไงคะ ปุยฝ้ายแบ่งไงคะ ปุยฝ้ายพูดเสียงดังคุณไม่ได้ยิน อ่ะพับมุมหนึ่งเข้ามาอย่างนี้เหรอคะ แล้วพับไปถึงแค่ไหนอ่ะ พับไปถึงตรงไหน พับอย่างนี้ อ่ะพับคุณโน้ตพับแล้ว อ่ะแล้วไงอีก พูดเสียงดังๆไม่ได้ยินเลย อ่ะพับอีกมุมหนึ่งอ่ะปรากฏไม่เท่ากันอ่ะ ทำไงอ่ะ ต้องพับให้เท่ากันด้วย แต่คุณโน้ตช่วยปุยฝ้ายดิ พับแล้วนะอ่ะแล้วไงอีก แล้วก็พับอีกมุมหนึ่ง อ่ะ เสร็จยังคะ เสร็จแล้วอ่ะเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวคุณโน้ตจะคลี่ออกมา สิอันนี้ได้ทั้งหมดกี่รูป5รูปแล้วเท่ากัน4รูปไหม ไม่เท่าเพราะว่าได้ทั้งหมดกี่รูป5รูปอ่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ อ่ะใครที่มี การหารคืออะไร
การแบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน
พิงบอกว่า คือการแบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากัน อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณโน้ตมีสถานการณ์ มาให้เด็กๆได้ดูกัน อ่านคำสั่งพร้อมกัน ให้ เขียนประโยคสัญลักษณ์แทนประโยคต่อไปนี้ประโยคสัญลักษณ์ คืออะไร
อย่างเช่นการบวกก็คือเขียนบวกเข้าไปอ่ะอย่างเช่น15บวก5ก็เป็นเขียน15ลงไปแล้วก็บวก5แล้วก็เท่ากับแล้วก็ใส่ช่องสี่เหลี่ยม
พิงบอกว่ามีเครื่องหมายแล้วมีอะไรอีกประโยคสัญลักษณ์ อ๋อมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมโอเคขอบคุณครับถูกต้อง เพราะฉะ ตอนนี้ ใบงานนี้จะมี2หน้า แต่ว่าตอนนี้ให้นักเรียนเปิดแค่หน้าที่เหมือนกับบนกระดานนี้เท่านั้นตอนนี้ให้เวลาในการทำ10 นาที
ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ แถบข้างบน
โอเค ตอนนี้ทุกคนเสร็จหมดแล้ว ให้ทุกคนนะคะช่วยกัน ระดมความคิด หรือว่าวิธีคิดของตัวเองให้เพื่อนๆรู้ได้มากที่สุดละเอียดที่สุดเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้หมดคุณโน้ตเชื่อว่าเด็กๆต้องสามารถอธิบายได้แน่นอน โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับอะไรเพื่อนๆฟังด้วยนะ นักเรียน เท่าไหร่อะไรนะคะ การหาและอะไรที่ถูกแบ่ง จำนวนอะไรที่ถูกแบ่ง จำนวนที่ถูกแบ่งคือจำนวนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆทั้งหมดเลยเท่าไหร่คะ12แล้วถูกแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม2กลุ่มเท่ากันไหม เท่ากันเพราะนั้นใช้วิธีอะไรเอ่ย การหารโอเค ตอนนี้ทุกคนได้มาแล้ว10ข้อนะเดี๋ยวคุณโน้ตจะให้เด็กๆคิดเพิ่ม โจทย์ก็คือ ให้เด็กๆคิดโจทย์เอง พร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์ ขอเสียงดังกว่านี้หน่อย
แบ่งหมูสามตัว เป็นเก้าตัว
แบ่งหมู3ตัวเป็น9ตัวเอ๊ะมีอะไรที่ต้อง
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนนิดนึงไหม แบ่งจาก3กลายเป็น9ได้เปล่า
ไม่ได้
เพราะนั้นต้องทำไงเอาใหม่เอาโจทย์ข้อใหม่ก็ได้ แป๊บนึงค่ะ
หารไม่ลงตัว
แบ่งต้นไม้5ต้นแล้วไงต่อนะคะ
ต้น ละ สาม
ต้นละ3ไม่ได้สิดูจากตรงนี้
ต้น
แบ่งต้นไม้5ต้นแล้วไงต่อ
ต้นเป็น
3อะไรอ่ะ3อะไรดีแบ่งต้น3กลุ่ม กลุ่มละเท่าเท่ากัน เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ 5 หารด้วย 3 นั่นเอง โอเค นั่งลง วันนี้เด็กๆตั้งใจ ได้ยาวนานมากนะคะ
เพราะว่า ให้เห็นว่าผู้ที่ทำเปิดชั้นเรียนเนี่ยเป็นคนที่เสียสละ เพื่อให้เราได้เห็นได้ทดลองเข้าใจดังนั้น เราจะต้องเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อที่จะให้กับคนที่ทำ
ยังไม่ชัดเหมือนกันว่า ทำไมวันนี้มันต้องใช้พลังเยอะขนาดนี้ มาถึงเรื่องของแผน เริ่มต้นที่ภาวะพร้อมเรียน ช่วงนี้เรารู้สึกว่าโน้ตใจร้อนไปนิดนึงคือเด็กยังจับจังหวะ เราพยายามช้าแต่เด็กเร่งจังหวะ แล้ว ด้วยความที่เวลามันล่วงเลยใจเราก็กังวลก็ไม่ได้ทำอีกรอบหนึ่งให้มันถูกต้อง นะคะคือเด็กเขาไปเร่งจังหวะก็พยายามดึงให้ช้า อันนี้ก็ จบไป แต่ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำให้มัน ถูกจังหวะ แล้วก็มาจนถึงช่วงขั้นแนะนำที่เป็นสี่เหลี่ยม ก็ดูเด็กให้ความสนใจดี ตอนแรกว่าจะให้เวลาน้อยกว่านั้น แต่ว่า เด็กเขาอยากจะทำต่อ ก็เลยเพิ่มเวลาไปเสียเวลาไปประมาณ5นาที แล้วก็แลกเปลี่ยนด้วย แต่ก็ เด็กเขาก็ดูมีความพยายามดีนะคะ แต่การแลกเปลี่ยนยังดูยังไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ ต่อไปก็มาถึงเรื่องสถานการณ์ปัญหา พอขึ้นกระดานเนี่ย คือเด็กเขาก็ยังอยู่กับตัวสถานการณ์ปัญหา แล้วก็ ถามคำถามแรกไป อ๋อ เดี๋ยวก่อนสถานการณ์ปัญหาโน้ตได้พูดถึงเรื่องการหาร ก็คือเด็กก็ สามารถบอกนิยามได้อย่างถูกต้อง ก็ตามคำที่เราเคยบอกเขาไว้เลย โดยที่ไม่ได้เปิดสมุดหรืออะไรทั้งสิ้น นะคะ พอมาถึงตัวสถานการณ์ที่บอกว่าให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แทนประโยคต่อไปนี้เนี่ย ก็ย้อนถามกลับว่าประโยคสัญลักษณ์คืออะไร แต่ปรากฏว่าเด็กไม่รู้จัก ตอนนั้นรู้สึกตกใจมากที่เด็กไม่รู้จักว่าประโยคสัญลักษณ์คืออะไร
ได้พร้อมเรียนว่าทุกอย่างที่มันเป็นสีสีพอเข้ามาสู่แรงบันดาลใจพับกระดาษเนี่ยรู้สึกว่าชอบ เด็กได้ลงมือทำแล้วเขาก็สนุกตื่นเต้นของเขาว่าเขาพยายามได้ลองทำเอง แล้วก็ เจอประเด็นตอนที่คุณโน้ตให้ เอาผลงานมาเสนอละแล้วพับ อย่างที่ครูว่าขอยืมนิดนึงได้ไหมคะ ของครูชายอ่ะหนูคิดตัวหนูนะหนูคิดต่างอีกแบบนึง พอพับเสร็จแล้วถ้าพี่โน้ตไม่กางเนี่ยมันก็คือสี โดยที่เราไม่ได้ตั้งเงื่อนไขว่า กระดาษแผ่นนี้ต้องใช้ให้หมดทุกส่วนเพื่อเป็นสีไม่ได้บอกว่าข้างหลังคุณต้องใช้ด้วยแต่บอกให้เห็นข้างหน้าเนี่ยมันแบ่งเป็น4ช่อง พอพี่โน้ตกางปุ๊บมันก็เลยแบบ
หายไป
หายไป หนูก็บอกเออสี่ว่ะพอพี่โน้ตกางปุ๊บ เอ๊ะหรือมันจะห้าส่วน <laughs> หนูก็เลยคิดตามพอพี่โน้ตกางหนูก็เลยคิดตามแต่ว่าพอเด็กพับได้อย่างนี้ปั๊บแบบ เออแจ๋วว่าได้สี่เอออะไรเงี้ยคิดอย่างนี้เหมือนกันนะทีแรก ก็เลยไม่รู้ว่าเด็กคิดอย่างนี้อย่างเราหรือเปล่า
นะคะ ก่อนที่เราจะให้เงื่อนไขเด็กเนี่ย เราต้องอาจไปดู made before เด็กก่อนว่า นิยามการหารอาจต้องขึ้นก่อนว่าทบทวนการหารก่อน ก่อนจะติดเงื่อนไขว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ เพราะถ้าเกิดเราทบทวนการหาร เราจะรู้ว่าเราต้องการ input เรื่องการหารกับเด็กวันนี้ input เรื่องของการเขียนประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเราอาจจะต้องมีการทบทวนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะว่าคืออะไร การหารคืออะไร ก่อนที่จะติดโจทย์
วันนี้เห็นจุดที่มีการอดทนรอคอยคำตอบของนักเรียนหลายหลายครั้ง เพียงแต่ว่า แล้ววันนี้ก็ต้องอดทนมากเลยเพราะเด็กตอบ มันยิ่งเด็กยิ่งดูเหมือน ยิ่งกว่าครั้งที่แล้วค่ะ เด็กยิ่งหายไปจากห้องยิ่งกว่าครั้งที่แล้ว วันนี้นุ่นเห็นธรรมชาติของเด็กเลยอะมันถูกหายไปจากห้อง มันเหมือนกับว่า หรือเรามันลองทวนนุ่นก็พยายามคิดว่ามันเป็นเพราะแผนหรือเปล่าที่หนึ่งคือเรา ไม่ได้เพราะที่เราคิดกันอ่ะ มันไม่ตรงเพราะคนที่คิดเนี่ยไม่ใช่คนที่เคยสอนนะตรงนั้น แล้วก็มันทำให้ธรรมชาติบางอย่างที่เขาควรจะแสดงมันออกมาให้มัน alert อย่างเงี้ย มันถูกกดทับด้วยอะไรบางอย่าง
แต่ชอบขั้นแรงบันดาลใจ <laughs> สนุก
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็มองเห็นว่าเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะแต่งส่วนปัญหาได้ส่วนใหญ่นะคะแต่งปัญหาได้แล้วก็เขียนส่วนปัญหาได้
ข้อแรกวันนี้โน้ตก็บอกว่าตัวสภาพอารมณ์ของโน้ตเองที่รู้สึก มันไม่พร้อมใช่ไหมที่จะเข้าห้องนะครับ เรื่องที่สอง ก็คือเวลาใช่ไหมครับ ที่มันเลทแล้วก็ทำให้รู้สึก ต้องเร่งมันใช่ไหมแล้วก็มันเลยกระทบกับลูกโซ่ เรื่องที่สามนั่นก็คือ made before บางเรื่อง ที่เรา คาดคิด ถามใจตัวเองลึกๆว่า made before ที่อยู่ในเด็กจริงๆอ่ะคืออะไร ทีมเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วเขาก็ค่อยเอาแปรงนะลบออกนะ คุณเชื่อไหมว่าจากที่เคยเขียนเต็มกระดานอันนี้นะ มันกลับไปเป็นกระดานเกลี้ยงๆเลยอะ เรื่องที่สี่ก็คือตัวสถานการณ์ปัญหาซึ่งดูเหมือนจะง่ายไป นะครับ เรื่องที่ห้าที่จับได้เมื่อกี้ก็คือเรื่องการเปลี่ยนกายภาพห้อง ใช่ไหมครับ กายภาพห้องแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะได้มาทดลองกายภาพใหม่ด้วยนะครับ เรื่องที่6คือเรื่อง การให้เด็กตั้งโจทย์เองเนี่ย ซึ่งมันเคย work มาหลายกาละหลายเทศะนะแต่อันนี้มันก็บอกเราว่าในบางเหตุการณ์ในบางสภาพแวดล้อมเนี่ยการให้เด็กตั้งโจทย์เองเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ exercise ที่ดี ก็ได้ เอาเป็นว่าข้อแนะนำก็คือว่า ให้คิดถึงเด็ก นะคิดถึงเด็กแล้วก็ แล้วสมาธิก็จะกลับมา
เดิมที่เราคุ้นเคยนะแต่ว่าถ้าเราเริ่มเข้าใจตัวกระบวนทัศน์ใหม่เนี่ยไอ้ความสามารถเดิมของโน้ตเนี่ย made before ของโน้ตในเรื่อง คนที่ทำโจทย์ได้ออกโจทย์ได้ดีเนี่ยมันจะถูกเอาออกมาใช้ประโยชน์ได้ นั่นก็คือว่าถ้าโน้ตค่อยๆมองหาว่าไอ้โจทย์ในกระบวนทัศน์ใหม่เนี่ย มันควรไปยังไงแล้วน้ำหนักมันแค่ไหนเนี่ยถ้าโน้ตจับตรงนี้ได้ผมคิดว่า มันจะดึงความสามารถเก่าของโน้ตกลับมาใช้ในอันนี้ได้อีก ขอเป็นกำลังใจนะแล้วก็ ผมก็ยังอยู่เคียงข้างไว้นี่แหละไม่ไปไหนแล้วนะจะ อยู่ด้วยกันนี่แหละตลอดขอให้มั่นใจแล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ ได้ทำลงไปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงมากอยากจะให้โน้ตได้ภูมิใจว่า มันเป็นประโยชน์ทั้งเด็กแล้วก็ครูแล้วก็ไม่ใช่แค่กับโรงเรียนเรานะครับ มันจะเป็น ช่องทางให้กับ สังคมของเราทั้งหมดด้วยที่จะออกไปจากข้อจำกัดที่สังคมไทยทั้งหมดติดอยู่ตอนนี้ โน้ตก็เป็นส่วนหนึ่งของคนที่จะบุกเบิก ไปในทางที่รกชัฏเนี่ยแล้วก็เป็น ผู้นำคนหนึ่งที่จะอยู่บนเส้นทางนี้ ก็ขอยืนยันว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยมันมีคุณค่าจริงๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณแทน ทุกคนไม่ใช่แค่ ครูของเราขอบคุณแทนเด็กๆแทน คุณครูในประเทศไทยนี้ด้วยนะครับที่ได้เข้า มาช่วยกัน
เลยก็คือ เด็กได้เรียนรู้กระบวนการคิดของเพื่อนด้วย คือ ไม่มีใครถูกใครผิด แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอ แล้วก็ทุกความคิดเนี่ยมีประโยชน์หมด อันนี้คือผลของนักเรียนแล้วเขาก็คือต้องฝึก ทักษะสำคัญคือฝึกทักษะการฟัง ที่เวลาเพื่อนถ่ายทอด แล้วก็ ต้องฝึกทักษะการถ่ายทอดในเชิงของคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ งานแล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนมันเป็นการข้ามผ่านตัวเองเหมือนกันว่ามันเหมือนบางทีอะมีคนชื่นชม แล้วก็มีคนคอมเมนต์เนี่ยคือเราจะผ่านไปได้ไหมกับคอมเมนต์แล้วเรามองเห็นว่าจริงๆมันคือการพัฒนาตัวเอง เราเห็นว่าคอมเมนต์นั้นอะ ไม่ใช่ข้อตำหนิแต่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาไปพัฒนาตัวเองมากกว่า